ผมคิดว่ามี สาม คำถามหลักๆสำคัญที่เราต้องถามในปัจจุบัน What so what แล้วก็ now what เพราะเราฟังเรื่องราวมาทั้งหมดมีเทรนด์มากมายเกิดขึ้นจริงๆ What คือ คุณเชื่อมโลกได้ไหมในปัจจุบันนี้โลกเปลี่ยนแปลงไปจริงๆ คุณรู้ทันโลกรู้จักโลก รู้ความเปลี่ยนแปลงของโลกหรือเปล่า สองครับ ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนั้นมันกระทบกับองค์กรของคุณอย่างไร ทั้งบวกและลบเรารู้ไหม ว่า Gen เอ ไอ จะมากระทบกับองค์กรหรือประเทศไทยอย่างไร เรารู้ไหมว่าเรื่องของสภาวะโลกร้อน ภูมิอากาศมันจะกระทบกับเราอย่างไร กฎหมายที่เกิดขึ้นจะเปลี่ยนแปลงเราอย่างไร สภาวะเศรษฐกิจที่เปลี่ยนแปลงดอกเบี้ยที่ higher for longer มันจะกระทบกับองค์กรของท่าน อย่างไร และสุดท้ายคือ now what ครับคำถามก็คือในท่ามกลางผลกระทบเหล่านั้น คุณพร้อมหรือเปล่ากับการโอบรับโอบรับความเปลี่ยนแปลง พร้อมหรือเปล่ากับการโต้ไปกับคลื่น คุณมีที่ยืน position ที่ มั่นคงหรือเปล่าในความเปลี่ยนแปลงของโลกอันนั้น ผมคิดว่าถ้าเกิดผ่าน สามคำถามนี้ครับ ก็จะนำมาซึ่งช่องว่างแน่นอนครับ เพราะว่าเราทุกคนนั้นยังไม่ future ready อย่างแท้จริง เราจะมีช่องว่างอยู่ สี่ อย่างหลัก ๆ ที่ผมเห็นวิทยากรทุกท่านพูดคล้ายๆกัน แล้วเราต้องกลับมาทบทวนกับตัวเองสำรวจความพร้อมว่าเราขาดอะไรเราพร้อมจริงหรือไม่ อันแรกเทคโนโลยี โครงสร้างพื้นฐานของเรามีพอไหม อันที่สองทุนครับ capital ทุกอย่างต้องใช้ทุน เรามีทุนเพียงพอหรือเปล่า อันที่สาม talent ครับ คนเก่งๆ เรามีเพียงพอหรือไม่ และอันที่สี่ครับความรู้แล้วก็skill ทักษะพร้อมหรือไม่ ทั้ง สี่ อย่างนี้ในองค์กร อาจจะทำได้ง่ายหน่อย เราสามารถเติมเข้ามาได้ หรือในยุคปัจจุบันเราก็มีkeyword สำคัญที่ผมเชื่อว่าเป็น magic word มาก ๆ ที่จะช่วยให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้ เร็วขึ้นก็คือ collaboration เทคโนโลยีเราไม่พร้อมเราจับมือคนอื่นได้นี่ครับ เงินทุนเราไม่พร้อมเราไปขอทุนได้นี่ครับ ถ้าเรามีความตั้งใจที่ดี talent เราไม่มีเรายืมได้ไหมครับ หรือ knowledge and skill ถ้าไม่มีเราก็เรียนรู้เพิ่มเติมได้ทั้ง สี่ อย่างนี้ แต่ทั้ง สี่ อย่างนี้เป็นสิ่งสำคัญมากที่ ถ้ามองในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานประเทศไทย เราก็ต้องยอมรับว่าวิทยากรทุกท่านพูดตรงกันว่า เรายังไม่พร้อมสักอย่างหนึ่งเลยใน สี่ อย่างนี้ เราต้องเตรียมพร้อมเทคโนโลยีโครงสร้างพื้นฐานอย่างที่คุณพยงบอกเรื่องดิจิทัล capital เรื่องของทุน ที่จะเข้าถึงได้ง่ายขึ้น Talent พูดกันทุกเวทีครับว่า Talent เราขาดจริง ๆ เราจะทำยังไง ให้มี Talent เก่งๆ เดินทางเข้ามาในประเทศไทยเพิ่มมากขึ้น และ knowledge and skill เป็นวาระแห่งชาติในปัจจุบัน นโยบายการพัฒนาทรัพยากรบุคคล หรือ upskill reskill ต้องเป็นวาระแห่งชาติจริง ๆ แต่ทั้งหมดนี้เมื่อเรากลับมาสำรวจความพร้อมแล้ว ผมคิดว่ามาสิ่งสุดท้ายครับ ที่น่าจะเป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่หลาย ๆ เวทีจะพูดตรงกัน คือ trust ครับ ไม่มีทางเลยครับที่คนทุกภาคส่วนจะทำงานร่วมกันได้ ถ้าเราไม่มีความไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกัน เรามีแผนแต่คำถามก็คือ คนในประเทศเห็นแผนนั้นตรงกันหรือเปล่า เรามี engagement ไหมในการพูดคุยกับทุกภาคส่วนว่าเราจะเดินไปในทางนี้ เราได้ถามเขาไหมครับว่าสิ่งที่เราจะมุ่งไปไป net zero คนที่ถูกผลกระทบเขารู้สึกอย่างไร เราจะผลักดันนโยบายสาธารณสุข Health for All เราได้คุยกันทุกภาคส่วนครบแล้วหรือยังผู้นำได้สื่อสารสิ่งที่เราวางแผนหรือคิดมากน้อยแค่ไหน คนข้างล่างได้มีโอกาสแสดงความคิดเห็นหรือเปล่า อันที่สองผมคิดว่าการจะสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจได้คือ facilitator สำคัญมาก เพราะเรามีความคิดที่แตกต่างหลากหลายมาก แค่นโยบายเดียวครับ หนึ่งหมื่น บาทดิจิตอลผมเห็นพูดทุกเวที แล้วความคิดแตกต่างหลากหลายมาก เราต้องมีคนที่ช่วยกลั่นกรองความคิดที่แตกต่างเหล่านี้ เปลี่ยน diversity ให้เป็นพลังให้ได้ บุคคลนั้นคือใคร ทีมงานนั้นคือใครที่ช่วย facilitate และอันสุดท้ายครับ กลับมาที่ governance ครับ ความโปร่งใส ผู้นำมีความคิดดีก็จริง ลงมือปฏิบัติแล้วเกิดผลจริงหรือเปล่าไม่รู้ แต่อย่างน้อยที่สุดครับ มันโปร่งใสหรือเปล่า ถ้าสิ่งที่ทำนั้นไม่โปร่งใสก็จะเกิดคำถามและไม่เกิด trust และสิ่งเหล่านี้ก็จะวนไปวนมาทั้งหมดนะครับ ทุกท่านครับ ผมต้องขอขอบคุณจริง ๆ ที่ทุกท่านรับชมมาถึงตรงนี้นะครับ แล้วผมก็คิดว่าเนื้อหาทั้งหมดน่าจะเป็นประโยชน์มาก ๆ ผมขอบคุณทั้ง speaker ทั้งหมดที่เสียสละเวลามาช่วยกันแสดงความคิดเห็น ขอบคุณ partner ทุก ๆ ท่านนะครับ ที่มาร่วมกันแบ่งปันความรู้ทุกทุกท่านให้มีสิ่งที่เราได้เรียนรู้ซึ่งกันและกัน สุดท้ายครับ ผมคิดว่าในตลอด สาม วันนี้ ทุกท่านจะพูดคล้าย ๆ กันครับ เรามีไอเดียเยอะมากเลยครับในปัจจุบัน เรามีความคิดอยู่เต็มไปหมดเลยครับ เรามีแผนเรามีกลยุทธ์เกิดขึ้นมากมาย แต่ความคิดถ้าคิดเราไม่ทำก็มีท่าเท่ากับเราไม่ได้คิดอะไรเลย เจอกันใหม่ในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ